สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องวรรณกรรมที่เอ่อเรียกว่าอมตะเลยก็ได้นะคะ อยู่ในใจคนไทยมานานมาก ผู้ชนะสิบทิศค่ะ
ครับ เป็นมหากาพย์อิงประวัติศาสตร์พม่าที่ยิ่งใหญ่จริง
วันนี้เราก็มีข้อมูลหลายอย่างเลยค่ะ ทั้งเรื่องย่อ บทวิจารณ์เอ่อมีเกร็ดจากผู้แต่งด้วย แล้วก็บทวิเคราะห์ต่างๆ ที่จะมาดูกันว่าทำไมเรื่องนี้ถึงยังแบบว่าจับใจเราอยู่ได้นานขนาดนี้
ๆ ครับ เป้าหมายเราก็คืออยากจะกลั่นเอาแกนสำคัญสำคัญออกมาดู ทั้งตัวเรื่องตัวละคร แล้วก็เอ่อคนเขียนด้วย แล้วก็ดูว่าทำไมเรื่องของกษัตริย์พม่าองค์นี้ ถึงมาอยู่ในใจคนไทยได้
น่าสนใจมากค่ะ งั้นเราเริ่มที่โครงเรื่องหลักกันก่อนเลยไหมคะ จุดเริ่มต้นของเรื่องนี้เป็นยังไงคะ
ครับ เรื่องนี้เกิดในประวัติศาสตร์พม่านะครับ ยุคราชวงศ์ตองอู่ ตัวเอกเลยคือจเด็ด
จะเด็ดนี่คือชื่อเดิมของบูเลงนองใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ตอนแรกเป็นเด็กหนุ่มธรรมดาเลย แต่โชคชะตาก็พาให้ไปเติบโตในวัง แล้วก็ด้วยความสามารถสติปัญญาของเขาเองนะ ก็ไต่เต้าขึ้นไปเป็นยอดขุนพล บุเรงนอง ผู้ชนะสิบทิศอย่างชื่อเรื่องเลยครับ
ฟังแค่นี้ก็เข้มข้นแล้วนะคะ แล้วอะไรที่ทำให้เรื่องมันยิ่งซับซ้อน แล้วก็แบบตรึงใจคนอ่านเป็นพิเศษคะ
อืม ผมว่ามันคือการผสมผสานนะ คือมีทั้งเรื่องการเมือง ชิงไหวชิงพริบกัน สงครามระหว่างเมืองสำคัญสำคัญอย่างตองอูปลายหงสาวดี
ค่ะ
แต่ที่คนจำได้แม่นที่สุด อาจจะหนีไม่พ้นเรื่องเอ่อความรักความสัมพันธ์ที่มันหลายเศร้าของเจเด็ดนะครับ
อ๋อ เรื่องรักนี่เอง
ใช่ครับ โดยเฉพาะกับสองนางเอกหลักคือตะละแม่จันทราที่แบบว่าเป็นรักด้วยใจภักดี รักแรกบริสุทธิ์หน่อย
ค่ะ
กับอีกคนคือตะละแม่กุสุมา อันนี้จะเป็นรักด้วยใจปอง มีแรงดึงดูด มีความปรารถนาเข้ามาเกี่ยว คือความสัมพันธ์พวกนี้เนี่ยแหละครับ ที่มันขับเคลื่อนเรื่องไปพร้อม ๆ กับศึกสงครามเลย
ตัวเจเด็ดนี้ก็เลยดูมีเสน่ห์มากๆนะคะ ได้ยินว่าบางคนก็เปรียบกับขุนแผนของไทยเหมือนกัน แต่เหมือนเจเด็ดจะใช้ปัญญากับเสน่ห์มากกว่าเวทมนต์หรือเปล่าคะ
แต่ใช้ความสามารถทางการรบจริง ๆ ใช้คารม ใช้สติปัญญาแก้ปัญหา เอาชนะใจคน จนแบบจากคนธรรมดากลายเป็นกษัตริย์ได้ อันนี้แหละคือเสน่ห์ที่ทำให้ตัวละครมันดูจริง มีมิติ น่าเอาใจช่วย
แล้วใครคือผู้สร้างสรรค์เรื่องราวอันน่าทึ่งนี้ขึ้นมาคะ
คือคุณโชติแพร่พันธ์ครับ น้ำปากกาท่านคือยาขอบที่เรารู้จักกันดี ประวัติท่านเองก็น่าสนใจนะครับ ท่านสืบเชื้อสายมาจากเจ้าผู้ครองนครแพร่องค์สุดท้ายด้วย
โห ไม่ธรรมดาเลยนะคะ แล้วอะไรที่ถือว่าน่าทึ่งที่สุดในการสร้างงานชิ้นนี้ของท่านยาขอบคะ
อันนี้น่าทึ่งมากครับ คือยาขอบเนี่ยขยายความจากข้อมูลในพงศาวดารพม่าจริงๆเนี่ยแค่ แปด บรรทัดเองนะครับ
ฮะแปดบรรทัดเหรอคะ
ใช่ครับ แค่ แปด บรรทัด กลายเป็นมหากาพย์ยาว แปด เล่ม มันแสดงถึงความอัจฉริยะเลยนะ ในการผูกเรื่องสร้างตัวละครให้มีชีวิต มีเลือดมีเนื้อ มีความรู้สึกนึกคิดที่ซับซ้อน คือสุดยอดจริง ๆ ครับ
โอ้โห จาก แปด บรรทัดเป็น แปด เล่มนี่คือพลังของการเล่าเรื่องจริง ๆ นะคะ แล้วชื่อเรื่องผู้ชนะสิบทิศกับนามปากกายาขอบล่ะคะ มีที่มายังไงบ้าง
อ๋อ มีเกร็ดเล็กน้อยครับ คือเดิมทีเนี่ย ยาขอบตั้งใจจะใช้ชื่อว่ายอดขุนพล
อ๋อ ยอดขุนพล
ครับ แต่เป็นคุณมาลัยชูพินิจซึ่งเป็นนักเขียนรุ่นพี่ แนะนำบอกว่าใช้ผู้ชนะสิบทิศดีกว่า ก็เลยกลายเป็นชื่อนี้ที่ติดหูเรามาตลอด ส่วนนามปากกายาขอบนี่ท่านได้แรงบันดาลใจจากชื่อนักเขียนอังกฤษคนหนึ่ง ชื่อ เจ ดับเบิลยู Jacobs ครับ
อ๋อ มีที่มาอย่างนี้นี่เองน่าสนใจจังค่ะ แล้วความนิยมของเรื่องนี้มันไม่ได้อยู่แค่ในหนังสือใช่ไหมคะ เห็นว่าถูกนำไปทำอย่างอื่นเยอะแยะเลย
ใช่ครับเยอะมาก เรียกว่ากลายเป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมป๊อปไทยไปแล้วก็ได้นะ มีทั้งละครทีวีสร้างซ้ำไม่รู้กี่รอบ
ใช่ค่ะ หลายเวอร์ชั่นมาก
ครับ ล่าสุดก็ปี ห้าหก ทางช่อง แปด ใช่ไหมครับ แล้วก็มีหนังไตรภาคยุคเก่า อันนั้นคลาสสิกมาก มีละครเวทีของกรมศิลปันด้วย
อืม
แล้วก็แน่นอนเพลงประกอบเพลงผู้ชนะสิบทิศที่คุณชรินทร์นันทนาครร้อง อันนี้อมตะเลย ทุกวันนี้ก็ยังได้ยินอยู่บ่อยๆ
จริงค่ะ เพลงเพราะมาก แสดงว่าถึงเรื่องจะมาจากพม่า แต่ก็ถูกเอามาตีความในบริบทไทยตลอดเลยนะคะ มีประเด็นอะไรที่มักจะถูกหยิบยกมาพูดถึงเป็นพิเศษไหมคะ
ประเด็นที่น่าสนใจมาก ๆ เลยคือเรื่องภาวะผู้นำ
ค่ะ
มีการวิเคราะห์กันเยอะว่าเรื่องนี้สะท้อนแนวคิดเรื่องผู้นำ การสร้างบารมี ความสามัคคี
ค่ะ
หรือกระทั่งแบบเอาไปศึกษาเรื่องกระบวนการคิดเชิงกลยุทธ์ก็มีนะครับ มีงานวิจัยชิ้นหนึ่งเขาเจอสถานการณ์ในเรื่องตั้ง ยี่สิบสอง สถานการณ์นะ
อืม
ที่สะท้อนการวางแผน การแก้ปัญหา การใช้คนให้ถูกกับงาน คือมันน่าสนใจว่าวรรณกรรมให้บทเรียนแบบนี้ได้ลึกซึ้งมาก
โห น่าทึ่งจริง ๆ ค่ะที่วรรณกรรมเก่าแก่ขนาดนี้ยังให้แง่คิดที่ร่วมสมัยได้ แต่เหมือนเคยได้ยินว่ามีช่วงหนึ่งที่เรื่องนี้ถูก เอ่อ ถูกจำกัดด้วยใช่ไหมคะ
อ๋อใช่ครับ มีช่วงหนึ่งคือสมัยสงครามโลกครั้งที่สอง ตอนนั้นรัฐบาลชาตินิยมหน่อย นิยายเรื่องนี้เคยถูกสั่งห้ามพิมพ์เลยนะ
เอ้าทำไมล่ะคะ
เพราะถูกมองว่าไปยกย่องกษัตริย์พม่า ซึ่งในประวัติศาสตร์ไทยเราถือว่าเป็นศัตรูคู่สงครามกันมา ก็เป็นอีกมุมหนึ่งที่น่าสนใจครับว่า ตัววรรณกรรมเองก็ผ่านยุคสมัย ผ่านมุมมองที่แตกต่างกันไปเหมือนกัน
ถ้าให้สรุปเสน่ห์ที่ทำให้ผู้ชนะสิบทิศยังคงอยู่มาถึงทุกวันนี้ น่าจะเป็นเพราะอะไรคะ
ผมว่ามันคือส่วนผสมที่ลงตัวมากๆครับ คือมีทั้งเรื่องรักที่เข้มข้น ซับซ้อน มีการรบที่ยิ่งใหญ่น่าตื่นเต้น ตัวละครก็มีมิติ มีดีมีร้ายเหมือนคนจริงๆ
ค่ะ
และที่สำคัญที่สุดคือฝีมือการประพันธ์ของยาขอบ ที่ทำให้ทุกอย่างมันดูมีชีวิตชีวาจริง ๆ ครับ มันก็เลยกลายเป็นมรดกทางวัฒนธรรม ที่ส่งต่อทั้งความบันเทิง แรงบันดาลใจมาได้หลายรุ่นเลย
ค่ะ ทั้งหมดนี้ก็น่าจะทำให้เราพอเห็นภาพความยิ่งใหญ่ แล้วก็ความผูกพันที่คนไทยมีต่อผู้ชนะสิบทิศมากขึ้นนะคะ
ครับผม แล้วก็อาจจะทิ้งท้ายเป็นคำถามให้ลองคิดกันต่อเล่น ๆ ก็ได้ครับว่า เออทำไมอะนะเรื่องราวของบุเรงนองเนี่ย ซึ่งถ้ามองในมุมประวัติศาสตร์ไทยจริง ๆ ก็อาจจะถูกมองว่าเป็นคู่สงคราม แต่ทำไมในเวอร์ชันวรรณกรรมของยาขอบถึงกลายเป็นที่รัก เป็นที่ประทับใจของคนไทยได้นานขนาดนี้
นั่นสิคะ
มันสะท้อนแก่นอะไรบางอย่างที่เป็นสากลหรือเปล่า เกี่ยวกับมนุษย์ ความทะเยอทะยาน ความรัก หรือเรื่องภาวะผู้นำที่มันยังคงดึงดูดใจเราอยู่เสมอ อันนี้น่าคิดต่อครับ